สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับสวัสดีในช่วงเช้านะครับที่นี่ปงตะแบกนะฮะที่พุทธบาทชนแดน อุณหภูมิเมื่อเช้านะครับวัดได้ที่12องศาเซลเซียส 12 องศาเซลเซียสนะครับโอ้โหบรรยากาศนี่นะ
โอ้ยคุณนายแล้วอ่ะ
ตอนนี้ คุยอยู่กับท่านเดี๋ยวผมวางไมค์กลางนะ
ครับ
และสนทนากันเป็นไงบ้างครับมะขามปีนี้เป็นไงบ้างครับมะขาม
มากปีนี้ดีมาก
ดีมากใช่ไหมฮะ
ครับ
เป็นไงบ้าง
แต่
ก็แต่ว่าฝนไม่ตก
ฝนไม่ตกเลย
นี่ฮะคือมะขามหวานเนี่ยครับยิ่งพันตะแปะด้วยถ้า ใกล้เก็บฤดูใกล้เก็บเกี่ยวนี่ถ้าไม่มีฝนเนี่ยโอ้โหชาวสวนนี่จะยิ้มแย้มแจ่มใส
ครับ
นะแต่ถ้ามีฝนนี่โอ้โห
มากดกอีก
<laughs> น้ำค้างนี่
<laughs> น้ำค้างอะไร
ผลผลิตปีนี้เป็นไงครับ
เออก็
ดี
ราคาการราคาก็ยังดีเหมือนเดิม
ราคาดีเหมือนเดิมนะฮะ
ยังดีเหมือนเดิม
ก็ราคายังดีเหมือนเดิมนะครับท่านชาวไร่ ชาวสวนนะฮะก็ปีนี้ก็ยิ่งแย่ยิ่งมีสถานการณ์โควิดด้วย
มันติดโควิดด้วยเนาะ
มันติดโควิดด้วยก็เลยทำให้ ไม่มี ได้ข่าวว่าไม่มีมะขามเข้าไปที่ตลาดไทยเลย ก็มีความจำเป็นที่จะต้องวิ่งหามะขามกัน บรรยากาศดูนะครับที่นี่
เดี๋ยว ครับผม เดี๋ยวกัน นี่เดี๋ยวการดูฝักเนาะเดี๋ยว นี่ครับฝักนี่ครับ
โอ้นี่ไงฮะฝักโชว์เลยนะครับนี่คือ
<laughs> เดี๋ยวจะเปิดวิดีโอให้ดูนะ
ขออนุญาตดูวิดีโอด้วยนะครับวันนี้คือ
ครับเดี๋ยว
ท่านเศรษฐีก็หลายตันเลยนะครับดูวิดีโอ
นี่อันนี้ชมพู นี่ชมพูท้องปิง
ดูท้องปิงนะครับ โอเคนะฮะ
ฝักใหญ่มันจะกินแต่ประกายทอง
ครับประกายทองนี้ไอ้พันตะแป๊ะเรียกนะพันอะไรนะ
มัน ประกายอันนี้ตะแป๊ะก็คือประกายทองครับผม
ครับอ๋อ
นี่
อ๋อมะขามหมูใช่ไหม <laughs> นึกว่า มะขามหมู นะครับ มะขามหมูนะน้ำฝัก โอเคเนี่ย เขาก็เนี่ยเขาก็โชว์
นี่ <laughs>
มะขามหม
เขากำลังนี่ไปถ่ายวิดีโอเต็มที่ในสวน
ู นะโอเคนะครับคุณลุงก็มีมะขามเยอะเช่นเดียวกันนะครับมาที่เราสนทนากัน
นี่ฝักนี่เนี่ยอยู่เนี่ย
โอ้โห ฝักใหญ่ๆทั้งเลย โอเคสวนหนูนะฮะ
เนี่ยนี่เม็ด
บรรยากาศโดยรวม
เนี่ยนกดูฝักนกดูฝักนี่เนี่ย กระต้น
โอ้ยดกเงี้ย
นี่ฮะ
รถวิ่งถึงสวนเลยนะเข้าไปถึงสวน
บรรยากาศร้านค้านะฮะร้านค้าติดถนนเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวมากินกาแฟกินขนมฮะ เห็นนะขายของยัง <laughs> นะ เนี่ยนะฮะยังผูก ขายของแบบบรรยากาศเก่าๆเลย นะฮะ
นั่นเห็นไหมนะฝักเห็นไหม
นี่ครับบรรยากาศที่ไร่ดร.ชาที่พุทธบาทชนแดน
นี่ชมพูซ่องปิงอยู่ชมพูซ่องปิงนี่เคยดูนะ นี่ชมพูซ่องปิง
ดกมาก
ดกมากนะคะ
ทำไมแม่หนู
มะขามปีนี้ดกมากเลยนะฮะ
นี่ชมพูซ่องปิงเนี่ย
เป็นพื้นที่เนาะ
เดี๋ยวช่วงบ่ายๆเนี่ยต้นมะขามนะฮะตัดมะขาม เดี๋ยวเจอกันนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ บรรยากาศนะครับ นะฮะ เดี๋ยวบ่ายๆกันนะที่ต้นมะขามนะถ่ายบรรยากาศไปกินต้นมะขามนะ โอเคนะครับสวัสดีครับ
ไปถ่าย <laughs>